ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอกูรูโบย JK ประกาศลากลางซีซั่นทำหงพัง ริชาร์ดคีกูรูฟุตบอลช่องบีอินกล่าวโทษเจอร์เก้น คล็อปทาเลอร์ทาร่าประกาศลาทีมกลางฤดูกาลทำให้ลิเวอร์พูลกำลังจะไม่ได้ถ้วยสักใบในซีซั่นนี้คล็อปช็อกโลกฟุตบอลเมื่อเดือนมกราคมโดยเขาแถลงยืนยันว่าซีซั่นปัจจุบันจะเป็นการทำงานฤดูกาลสุดท้ายในถิ่นแอนฟิลด์และให้เหตุผลว่าเป็นเพราะการหมดพลังงาน ในช่วงวันปีใหม่หงแดงกำลังมีฟอร์มร้อนแรงแพ้แค่นัดเดียวจาก 20 เกมลีกและนำเป็นจ่าฝูงทว่าช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาผลงานของพวกเขาตกลงไปมากและทำให้ต้องตกรอบ FA คัพยูโรปาลีกรวมทั้งยังโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้แซงหน้าในลีกอีกด้วย มันน่าเสียดายที่สโมสรของพวกเราในอังกฤษทำผลงานได้แย่มากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็ขอแสดงความยินดีกับแอสตันวิลล่านะหวังว่าพวกเขาจะไปได้สุดทางและคว้าแชมป์มาได้ เอเมรี่ทำผลงานได้มหัศจรรย์มากน่าเศร้าที่มันเริ่มดูราวกับว่าการประกาศลงจากตำแหน่งที่ตัดสินได้ไม่ดีของคล็อปได้ทำร้ายลิเวอร์พูลหาใช่กระตุ้นพวกเขา หงสนปินยาเอฟนิวโดหมีขาวค่าตัว 26 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวให้ความสนใจเซอร์เก้ปินยาเอฟปีกดาวรุ่งจากโลโคโมทีฟมอสโกมาร่วมทีมคาดค่าตัว 26 ล้านปอนด์ ตามรายงานจาก SITC ระบุว่าลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังให้ความสนใจมายังเซอร์เก้ปินยาเอฟวันเดอร์คิดชาวรัสเซียไปร่วมทีมก่อนหน้านี้แข้งวัย 19 ปีเคยเดินทางมาทดสอบฝีเท้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยในฤดูกาลนี้ปินยาเอฟลงสนามไปทั้งสิ้น 31 นัดให้กับทีมชุดใหญ่ของโลโคโมทีฟพร้อมทำไป 3 ประตู ผมเคยบอกไปหลายต่อหลายครั้งแล้วว่าเด็กคนนี้น่ะมีของอันเดอาชวินอดีตปีกหมีขาวของอาร์เซนอลได้กล่าวถึงดาวรุ่งรายนี้กับซัดฟุตบอล ความเร็วคือจุดเด่นของเขาเขาทะยานไปอย่างกับจรวดเลยเขาเข้าใจเกมและรู้ว่าจังหวะไหนควรจ่ายบอลสำหรับผมเซอร์เก้นั้นเหมือนกับคริสเตียโนโรนัลโดวิธีการเล่นของเขาสไตล์ของเขาเขาดูคล้ายกับยอดแข้งโปรตุเกสเลย รู้หรือไม่ Breaking the Line รายงานว่าดาร์วิน นูนเญซเป็นหนึ่งในผู้เล่น 10 อันดับแรกในแง่ของการมีส่วนร่วมในการทำประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ 11 ประตูและ 8 แอสซิสต์โดยเขาทำได้ดีกว่าโอลี่ วัตกินส์ เออร์ลิง ฮาแลนด์และโดมินิกโซลันกีผู้เล่นในบรรดากองหน้าเท่านั้นอีกด้วย เพราะฉะนั้น 6 เกมที่เหลือในพรีเมียร์ลีกของสโมสรลิเวอร์พูลจากนี้เราจึงต้องการนูนเยสคนนั้นกลับคืนมาอีกครั้งเพื่อช่วยเหลือทีมในช่วงโค้งสุดท้ายที่สำคัญแบบนี้ อย่างที่บอกไปเสมอว่านูนเยสนั้นดีทุกอย่างจริงๆและมีครบสำหรับการเป็นกองหน้าที่ดีเลยในส่วนประกอบต่างๆแต่สิ่งเดียวที่ขาดหายไปก็คือการจบสกอร์และนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากเพราะในช่วงเวลาที่ทีมต้องการประตูเขาคือกองหน้าตัวความหวังเพราะฉะนั้นเขาต้องแบกรับภาระหน้าที่นี้ให้ได้ หวังว่า6เกมที่เหลือนี้นูนเยสจะแสดงให้เห็นว่าเขาดีพอที่จะแบกรับหน้าที่สำคัญของทีมนี้เพราะถ้าไม่ใช่หรือไม่ได้ฤดูกาลหน้าภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่เขาอาจจะไม่มีโอกาสเหมือนในตอนนี้ แม้ว่าเกมยุโรปนัดล่าสุดของทีมลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์จบลงด้วยชัยชนะแต่นั่นก็ไม่ใช่การจบแบบเทพนิยายที่เหล่าบรรดาแฟนบอลหงแดงต่างคาดหวังเอาไว้แต่โดยรวมแล้วมันเป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยมมาก 89 เกมชนะ 54 ครั้งเข้าสู่ยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศปี 2016 เข้าสู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศปี 2018 2019 2022 คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2019 คว้าแชมป์ซุปเปอร์คัพในปี 2019 คว้าแชมป์สโมสรโลกในปี 2019 2 เกมที่จะอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของการเล่นฟุตบอลยุโรป 1 เกมที่พบกับบริเซียดอร์ทมุนด์ในยูโรปาลีกปี 2016 2 เกมคัมแบ็กกับบาร์เซโลนาในปี 2019 และมีเรื่องราวมากมายที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาที่พิเศษอย่างมาก อย่างการเซฟของอลิสซอนเบเกอร์ในเกมกับนาโปลี หรือไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเตะมุมอย่างรวดเร็ว และเราเสียงตะโกนที่ดังขึ้นว่าดิวอกโอดิกี ช่วงเวลาเหล่านั้นจะยังคงอยู่ในหัวใจของเราทุกคนตลอดไป ขอบคุณเจอร์เก้น คล็อปป์มันพิเศษมากสำหรับเราจริงๆ และเราทุกคนดีใจมากที่คุณเป็นผู้จัดการทีมของสโมสรแห่งนี้ จากภาพนี้คือหนล่าสุดที่ลิเวอร์พูลได้ฉลองประตูจากลูกโอเพ่นเพลย์มันเกิดขึ้นนัดชนะเชฟฟิลด์3-1 ที่โคดี้กัคโปยิงปิดกล่อง แล้วหลังจากนั้น 4 เกมไม่มีนักเตะลิเวอร์พูลเลยสักคนที่มีชื่อทำสกอร์ด้วยจังหวะโอเพ่นเพลย์ตลอด 4 เกมหลังสุดลิเวอร์พูลสร้างโอกาสทำประตูเยอะมาก ซึ่งค่า XG หรือจำนวนประตูที่น่าจะได้เฉลี่ยอยู่ที่ 2.67 ลูกต่อนัด ซึ่งมันมากกว่าตลอดทั้งฤดูกาลนี้ 2.27 หากตีเป็นค่าเฉลี่ยเทียบกันระหว่างช่วง 4 นัดกับตลอดทั้งซีซั่นเฉลี่ยประตูที่ทำได้ต่อเกมคือ 0.75 ต่อ 2.46 ค่าเฉลี่ยจับบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งเทียบกันได้ 43 ต่อ 38.6 ค่าเฉลี่ยจำนวนประตูที่น่าจะทำได้ต่อ 1 นัดเมื่อไม่นับลูกจุดโทษ 2.27 ต่อ 2.07 และเป็นเวลา 6 ชั่วโมงแล้วที่ลิเวอร์พูลไม่มีประตูจากจังหวะโอเพ่นเพลย์ จอห์นโอซัลลิแวนรายงานว่าฮันโยคิมวัตเก้ประธานฝ่ายบริหารโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดเผยถึงหนึ่งในความเสียใจที่สุดของเขาเกี่ยวกับเจอร์เก้น คล็อปป์บางทีมันคงจะดีกว่านี้ถ้าหากเราเปลี่ยนทั้งทีมแทนที่จะปลดคล็อปป์ออกจากสโมสรไป เพราะมีนักเตะเก่งๆมากมายที่เราสามารถหามาทดแทนได้ หรือเสริมทัพได้ แต่ผู้จัดการทีมเก่งๆนั้นไม่ได้มีมากนัก และนั่นคือหนึ่งในเรื่องที่ผมเสียใจที่สุดในชีวิตของผม โยอาคิมวัตเก้พูดมันออกมาหลังจากที่คล็อปออกจากสโมสรดอร์ทมุนด์ไปไม่กี่ปี หลังจากนั้นและการมองเห็นเขาพาสโมสรลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ภายใต้การคุมทีมของคล็อปก็เป็นอะไรที่เจ็บปวดสำหรับเขาเช่นกัน เพราะฉะนั้นสโมสรลิเวอร์พูลจึงโชคดีมากแค่ไหนแล้วที่เส้นทางที่เดินมามีคล็อปเดินอยู่ด้วยตลอดที่ผ่านมาเชื่อว่าจะไม่มีใครสามารถแทนที่ชายคนนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ ดีโอแลบรายงานว่าบาสเตียนชวายสไตเกอร์เปรียบเทียบกลยุทธ์ในการซื้อขายระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลและอดีตต้นสังกัดของเขาอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางครั้งแม้คุณจะมีเงินในการใช้จ่ายที่มากกว่าแต่มันก็ไม่ได้การันตีความสำเร็จในเรื่องนั้นได้หรอกนะ บางครั้งคุณก็ใช้จ่ายเงินผิดอย่างสิ้นเชิงคุณต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของฟุตบอลหรือไม่เปลี่ยนแปลงด้วยและตัวอย่างที่ง่ายที่สุดซึ่งจริงๆก็คือยูไนเต็ดควรได้เรียนรู้จากสิ่งนี้คือผมไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ห่างจากลิเวอร์พูลกี่ไมล์ในเรื่องนี้เจอเก้นคล็อปทำอะไรล่ะเขาเซ็นสัญญาหรือใช้จ่ายเงินในจำนวนมหาศาลหรือเปล่านั่นก็ไม่ ดูซิว่าเขาได้อันดูโรเบิร์ตสันมาจากไหนเช่นเดียวกับผู้เล่นคนอื่นๆเช่นเดียวกับที่เขาทำกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เขาพบกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เขาพบมาริโอกาเซ่เขาพบมัตฮุมเมนลูคัสปิเชกยาคุบบาสซิคอฟสกี้อิลคายกุรกันและมาโกรอยส์รวมไปถึงคนอื่นๆอีกคุณเพียงแค่ต้องมองออกไป 45 ไมล์แล้วดูว่าพวกเขาทำได้อย่างไรและพวกเขาก็ครองอำนาจมาได้นานแค่ไหนแล้วมันมีเสถียรภาพมันอยู่บนนั้นและผมไม่พบมันที่สโมสรแมนยูไนเต็ด เกิดอะไรขึ้นกับทีมอังกฤษขอขอบคุณบทความจากไก่ป่า เป็นเพียงคนที่ 3 เท่านั้นในศตวรรษ 21 ที่ตัวแทนจากอังกฤษไม่มีเลยสักทีมที่เข้ารอบตัดเชือกรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับยูโรปาลีกผลการแข่งขันเมื่อกลางสัปดาห์ได้บทสรุปว่าทั้งอาร์เซนอลแมนซิตี้ลิเวอร์พูลจนถึงเวสต์แฮมต่างจูงมือนัดกันร่วงพร้อมกันซึ่งก่อนหน้านี้นับตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมาเคยเกิดขึ้นแค่ 2 ครั้งเท่านั้นได้แก่ซีซั่น 2002-2003 กับ 2014-2015 เท่ากับว่าเหลือเพียงแอสตันวิลล่าเท่านั้นที่ยังพอเป็นหน้าเป็นตาในรายการที่เพิ่งถือกำเนิดมาได้ 3 ปีอย่างยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก แน่นอนครับก็ปกติที่เสียงข้างนอกย่อมดังขึ้นก็ปกติเพราะพรีเมียร์ลีกเป็นลีกหมายเลขหนึ่งเป็นลีกที่มีการลงทุนใช้เงินเยอะที่สุดและเป็นลีกที่ใครๆก็ให้ความสนใจ ให้วิเคราะห์ถึงสาเหตุก็น่าจะมีหลายปัจจัยประกอบกันแต่อย่างหนึ่งที่คล้ายกันเป็นเรื่องของสภาพร่างกายที่กรำศึกหนักติดต่อกันมานานพอมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ก็เร่งไม่ขึ้นข้อนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เราต่างก็รู้ดีมาตลอด ก่อนหน้านี้โรดี้มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนของแมนซิตี้ได้ออกมาพูดผ่านไมโครโฟนว่าร่างกายผมไม่ไหวแล้วผมต้องการพัก มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่นักเตะระดับนี้จะออกมาเอ่ยปากทำนองนี้ยิ่งโรดี้ด้วยที่ทุกเกมแสดงถึงความกระหายในการเล่นเต็มร้อยเสมอ อีกนั่นแหละนักบอลก็เป็นมนุษย์ที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวเจาะลึกลงไปตลอด2เกมเหย้าและเยือนที่เรือใบสีฟ้าเจอเรอัลมาดริดก็ต้องเจอคู่แข่งที่นอกจากวางแท็กติกยอดเยี่ยมแล้วความสดของทีมยังเยอะกว่าด้วย เกมแรกตรงกับสัปดาห์นัดชิงโกปาเดเรทำให้มาดริดไม่มีเตะ เกม 2 คาร์โล อันเชลติเลือกพักตัวหลักกว่าครึ่งทีมในเกมไปเยือนมายอร์กาเนื่องจากมองว่าแต้มในตารางค่อนข้างทิ้งห่าง ทางตรงข้ามที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่ายังต้องใช้งานเออร์ลิงฮาแลนด์กับเควินเดอบรอยน์ในเกมลีกกับลูตันทาวน์เพราะเขาไม่ต้องการประมาทกับโอกาสที่จะกวาดชัยในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีก ผลลัพธ์ที่ออกมาก็อย่างที่ปรากฏทั้งคู่ต่างโดนเปลี่ยนออกระหว่างแมตช์กับมาดริด พอทีมแพ้ดวลจุดโทษก็มีการพูดถึงว่าถ้าทั้งสองคนอยู่ก็คงเป็นตัวสังหารที่ไว้ใจได้แต่ไหนแต่ไรลีกของแต่ละประเทศก็มักจะหนุนตัวแทนตัวเองยามมีเกมยุโรปรอบางทีก็จัดให้เตะคืนวันศุกร์บางทีก็ให้พักไปเลยในวีคนั้นอย่างเช่นลิวกับเปแอชเชแต่สิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นกับพรีเมียร์ลีกเพราะพวกเขาก็เห็นตัวเองมาก่อนลิขสิทธิ์ทีวีที่ขายไปมูลค่ามหาศาล การที่พวกเขาเลือกมาเล่นกับ FA ครับให้ยกเลิกการเตะ replay นับจากฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปก็เหมือนช่วยการลดโปรแกรมกระนั้นผลกรรมได้มาโยนให้ทีมพวกลีกล่างที่บ่อยครั้งก็ได้เกม replay นี่แหละเป็นตัวจุดประกาย เรื่องรายได้ด้วยการเจอทีมใหญ่ เรื่องความฝันด้วยการเกิด replay ได้ไปเตะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแอนฟิลด์หรือเอมิเรตส์สเตเดียม เมื่อคืนพฤหัสตอนที่กล้องจับไปยังข้างสนามก็พบใบหน้ายอมรับสภาพของเจอร์เก้น คล็อปป์นี่ไม่ใช่ภาพที่น้อยครั้งจะเจอกับชายคนนี้ตลอดเกือบทศวรรษที่เข้ามาเป็นบอสใหญ่ให้ชาวหงส์ ในสัปดาห์เดียวเครื่องจักรสีแดงที่เคยบดขยี้คู่แข่งก็ช็อตไปดื้อๆเกมรุกหมดไอเดียเกมรับก็มีช่องโหว่เปิดตลอดแต่อย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็เป็นเพราะเราไม่ได้พบความกระปรี้กระเป๋าจากผู้เล่นลิเวอร์พูลอย่างเคยเพราะหนึ่งในจุดแข็งที่สุดการทำทีมของคล็อปอยู่ตรงนี้อย่างไรก็ตามมันก็อาจเรียกได้ว่าอุบัติเหตุที่ทีมจากอังกฤษนัดกันตกรอบ 8 ทีมซีซั่นหน้าพวกเขาก็จะกลับมาได้ในเมื่อคนบ้าๆอย่างเป๊ปไม่ยอมหยุดแค่นี้ในเมื่อประสบการณ์ของมิเกลอาร์เตต้ากับลูกทีมย่อมโตขึ้นกว่าเดิมและในเมื่อเดอะค็อปจะได้ต้อนรับผู้นำคนใหม่กับไอเดียใหม่สู่ทีมเหนืออื่นใดยังไงซับพรีเมียร์ลีกก็ยังคือพรีเมียร์ลีกฟุตบอลก็เหมือนกับชีวิตนั่นแหละมีวัฏจักรของมัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ